สุราษฎร์ธานีเนี่ยยังมีเด็กที่ด้อยโอกาสในเรื่องการศึกษา วันนี้ผมได้ตั้งกองทุนเพื่อการศึกษาไว้ ก็คือกองทุนเมืองคนดี วันนี้เราตั้งกองทุนนี้มาเพื่อลูกหลานของชาวสุราษฎร์ธานี ให้มีความเท่าเทียมกัน
กองทุนเพื่อความเสมอภาคพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขับเคลื่อนโดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคของส่วนกลางนะครับหรือว่ากสศซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็ขับเคลื่อนมาเป็นปีที่สามนะครับปีนี้ก็ได้ทำการเปิดตัวกองทุนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาโดยมีท่านวิชิวุฒิจินโตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านนายกพงศักดิ์จ่าแก้วนะครับร่วมประกาศความพร้อมในการที่จะจัดตั้งกองทุนชื่อว่ากองทุนเมืองคนดีนะครับ
โครงการนี้เกิดขึ้นตามพรบกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สุราษฎร์ธานีเรารับโครงการนี้มาสองเฟสแล้วคือเฟสหนึ่งเฟสสองแล้วก็นี้เฟสสามเมื่อเราทำในสองเฟสแล้วเราพบว่าเราจะต้องรอพึ่งแต่กสศเท่านั้นแต่เราคิดว่าถ้าเมื่อไหร่ที่กกสอ่อนล้าแล้วเราจะมีอะไรที่ไป support กลุ่มด้อยโอกาสที่เราจะช่วยเขาก็เลยจัดตั้งกองทุนขึ้นมาวัตถุประสงค์กองทุนเพื่อช่วยเด็กด้อยโอกาสที่ยากจนขาดแคลนแล้วก็เด็กส่วนหนึ่งที่ต้องการเสริมทักษะอาชีพและอื่นๆเพื่อต่อยอดของเด็กมีความสามารถขึ้นไปในอนาคตเมื่อมีกองทุนนี้เราเชื่อว่าเมื่อกสศล้าลงเราก็จะมีกองทุนนี้เข้ามา support
กองทุนเมืองคนดีกำลังเตรียมการที่จะจัดตั้งอย่างเป็นทางการโดยมีคณะกรรมการบริหารกองทุนเกิดขึ้นและเราจะระดมทุนกันในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะเกิดขึ้นในช่วงมกรานะครับเมื่อเราได้เงินจากกองทุนแล้วก็จะจัดสรรไปให้กับลูกหลานเราที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาเพื่อช่วยเหลือเติมเต็มในการที่จะส่งต่อเรื่องของการเข้าถึงการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าเรียนตามช่วงชั้นและที่สำคัญคือจะช่วยเหลือเด็กที่หลุดออกนอกระบบไปด้วยนะครับก็เป็นวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งกองทุนเมืองคนดี ก็คิดว่าต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนได้ให้ความร่วมมือในการที่จะร่วมบริจาคทุนนะครับมีเงินมากหรือเงินน้อยไม่สำคัญนะครับเราขอเพียงแค่ว่าให้มีใจที่จะเกื้อกูลให้กับลูกหลานเราในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
กองทุนเมืองคนดี เราตั้งกองทุนนี้มาเพื่อลูกหลานของชาวสุราษฎร์ธานีให้มีความเท่าเทียมกัน คิดว่าวันนี้เรามาทำบุญการศึกษาเพื่อให้เยาวชนเราเนี่ยมีการศึกษาที่ดีขึ้นได้ลดความเหลื่อมล้ำสำหรับผู้ด้อยโอกาส